ร้าน BikerShop สิบสอง สวัสดีครับ วันนี้จะมาแจ้งว่ามีหมวกกันน็อก MT ยกคางรุ่น ATOM ทู SV ลายใหม่สีใหม่เข้ามาเติม หมวกกันน็อก MT ยกคางรุ่น ATOM ทู SV ก็มาในราคาเดิมครับ ใบละ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สินค้ารอบนี้จะเข้ามาอยู่ สาม สีครับ ตัวนี้เป็นสีดำแดงด้าน เดี๋ยวผมจะค่อยๆหมุนให้เพื่อนๆดู สปอยเลอร์ติดมาให้จากโรงงานเลยครับ ตัวนี้คือสีดำด้าน จะเข้าได้กับทุกสีรถ สีนี้คือสีดำเงา หมวกกันน็อกรุ่นนี้มีแว่นกันแดดด้านในพับซ่อนได้สำหรับผู้ที่ใส่แว่นสายตาไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าแว่นตัวนี้มันจะชนกับหน้าแว่น ไม่ชนครับ ผมลองใส่ดูละรุ่นนี้ก็มีสปอยเลอร์หลังมาให้ เป็นหมวกกันน็อกยกคาง กดปุ่มนี้แล้วก็ยก มีแว่นกันแดดพับซ่อนได้ สายรัดคางเป็นแบบ Grip Lock นวมถอดซักได้เหมือนเดิม มีช่องใส่บลูทูธครับ นี่คือภายในหมวก สวยมาก หมวกกันน็อกรุ่นนี้ ด้านหน้าจะให้ชิลแบบใส ถ้าเพื่อนๆอยากได้ชิลสีอื่น เช่นสีดำ ซื้อเพิ่มราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท หรือถ้าเป็นสีรุ้งก็ซื้อเพิ่มในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เท่าที่ผมลองใส่ดูหมวกกันน็อกรุ่นนี้ นวมกระชับใบหน้ามาก แล้วก็ลู่ลม หมวกใบไม่ใหญ่ ดูใส่แล้วหัวไม่โตแน่นอน สวย ใครอยากได้ราคาพิเศษทักมาได้เลย รอบนี้สินค้ามาน้อยรีบๆกันหน่อยนะครับ และพบกับร้าน BikerShop สิบสอง ในคลิปหน้า บ๊ายบาย